หลายๆ ครั้งเวลาที่เรามีอารมณ์ไม่โอเค มันรับมือได้ยากมาก หวานจะมานำเสนอ 9 เทคนิคที่จะทำให้ทุกคนรับมือกับอารมณ์ได้ง่ายขึ้น รู้สึกดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องของวันที่เป็น bad day เชื่อว่าหลายๆ คนก็ต้องมี บางคนบอกว่าแฟนทิ้งอกหักเพื่อนไม่รักนู่นนั่นนี่ คือมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆ คนเลย แต่ว่าวันนี้นะคะอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาดูวิธีการรับมือกันว่า
Okay.
เฮ้ย ถ้าเรามีรู้สึกแย่ เราจะดูแลอารมณ์นั้นมันยังไง เพราะบางทีมันก็รับมือได้ยากมากๆเนาะ ก็เดี๋ยวไปฟังกันเลย หวานคัดมาแต่เป็นเทคนิคที่หวานรู้สึกทำแล้วมัน work กับตัวเองอะเนาะ ก็เลยอยากมาแชร์ให้กับทุกคนฟัง ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือการรับรู้อารมณ์ตัวเองที่เกิดขึ้นก่อน อารมณ์ของเราเนี่ยมีหลายอย่างหลายชื่อมากๆ แต่บางทีเราอาจจะไม่ได้รู้เท่าทันมัน เช่น ตอนนี้กำลังรู้สึกโกรธ ไม่พอใจ เสียใจ เศร้า รู้สึกไม่สบายใจ อึดอัด รู้สึกผิด อิจฉา สุข happy ร่าเริงสดใส เฮ้ย มันมีได้หลายความรู้สึกมากเลยทุกคน เพียงแค่เวลาที่เรามีความรู้สึกนั้นน่ะ เรารับรู้มันได้ เช่น ตอนนี้รู้สึกสงบ ตอนนี้รู้สึกเศร้าอยากจะร้องไห้อะไรเงี้ย หรือว่าความรู้สึกที่ร่างกายก็ได้ เช่น ตอนนี้หัวใจเต้นแรงมาก เหงื่อออก ปวดหัว ตัวร้อนอะไรก็ได้นะคะ เมื่อเรารับรู้มันเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนโฟกัสของเรา จากตอนแรกเลยที่เราฟุ้งอยู่ในความคิดในหัวคิดถึงอดีตหรืออนาคต มันก็จะทำให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วก็สงบขึ้น อย่างที่2เลยนะคะ เทคนิค grounding ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 วันชอบมากจากนักจิตวิทยา เขาบอกว่าเป็นการดึงตัวเองกลับมานะคะ เช่นอย่างแรกเลย 5 สิ่งที่เรามองเห็น ก็ตอนนี้วันเห็นกล้อง เห็นโต๊ะ ปากกา โทรศัพท์ แล้วก็ระฆังนะคะ ว่าตอนนี้เราเห็นอะไรรอบๆบ้าง ทุกคนทำไปพร้อมกันก็ได้นะคะ ต่อมา 4 สิ่งที่เราสัมผัสได้เนาะ ต่อมา 3 เสียงที่ได้ยิน ต่อมา 2 กลิ่นที่สัมผัสได้ กลิ่นของห้อง กลิ่นของเฟอร์นิเจอร์ ต่อมา 1 รสชาติในช่องปากที่เราสัมผัสได้ เมื่อเราเนี่ยรู้สึกดาวน์ก็ลอง grounding ตัวเองให้เราเนี่ยคิดเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น สงบมากขึ้นเนาะ ข้อที่ 3 เขียนออกมาให้หมดนะคะ เพราะว่าเฮ้ยทำไอ้1กับ2ไปแล้วมันก็ยังไม่หาย เราก็ลองเขียนออกมาเลยค่ะทุกคน อันเนี้ยหวานชอบมาก เพราะมันเหมือนได้ระบายสิ่งที่อยู่ในใจออกมาแล้วเราได้คุยกับตัวเองด้วยเนาะ เขียนออกมาว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไร อะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นนะ แล้วจริงๆแล้วเราต้องการอะไร เราอยากเห็นมันเป็นยังไง ปัญหามันคืออะไร เราอยากแก้ไขยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระบายมันออกมา หรือว่าบางทีการที่เราให้กำลังใจตัวเองก็ช่วยได้เนาะ ข้อที่ 4 ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมีคนที่เรารู้จักเป็นเพื่อนหรือใครก็ได้เราสามารถเล่าเรื่องนั้นให้เขาฟังได้ที่เราไว้ใจอะนะแล้วก็ลองระบายให้เขาฟังมันช่วยได้จริงๆค่ะทุกคนยิ่งถ้าเกิดว่าเขาสามารถรับฟังเราได้อย่างไม่ตัดสินเนาะบางทีเนี่ยเราจะเก็บเรื่องนั้นไว้คนเดียวแล้วก็คิดวนๆซ้ำๆแต่ถ้าเราได้เล่าออกไปอะบางทีเราก็รู้สึกดีนะที่มีคนเข้าใจเรารับฟังเราเฮ้ยแต่ว่าถ้ามันไม่มีเลยทำยังไงคะมีวิธีเหมือนกันค่ะก็คือมีทั้งสายด่วนสุขภาพจิต 1323 ที่เราโทรไปได้ 24 ชั่วโมงแบบไม่เปิดเผยตัวตน มี www.lovecarestation.com ที่รับปรึกษาทางแชทนะคะคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาแล้วก็มีอาสารับฟังอีกหลายๆที่มากมายที่เดี๋ยวหมาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างทุกคนก็สามารถลองไปใช้บริการกันได้นะคะมีแบบฟรีด้วยเยอะแยะเลย ข้อที่ 5 ใครที่ชอบออกกำลังกายเนี่ยการเดินออกไปเดินข้างนอกที่เราได้เห็นต้นไม้เห็นตึกรามบ้านช่องมันก็เปลี่ยนบรรยากาศเราได้เพราะบางทีพอเราเศร้าเนี่ยเราจะชอบนั่งอยู่ในห้องแล้วก็จมแบบนอนอยู่บนเตียงบ้างอยู่ในห้องมุมเดิมๆเห็นสภาพแวดล้อมเดิมๆความรู้สึกอ่ะมันก็จะดาวคิดฟุ้งใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเนี่ยฮึบสักนิดออกไปเดินสัก1นาทีก็ได้อะถ้าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยต้องไปเดินจริงจังมันลำบากก็แค่พาตัวเองออกไปสักนิดแล้วระหว่างที่เดินเนี่ยก็ลองฝึกเดินด้วยสติได้นะ ข้อที่ 6 ค่ะ การฝึกมองอารมณ์ที่เข้ามาดั่งพายุ พอเราอะเห็นว่าอารมณ์เนี้ยมันแย่มันทุกข์ทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้ฉันอยากจะหายมัน แต่ทุกคนลองดูขนาดฝนตกมันยังหยุดได้ใช่ไหมคะ อารมณ์เหมือนกันบางทีมันก็เข้ามาทำให้เราจิตใจว้าวุ่นไปหมด แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ทุกไม่นานเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป อย่าไปปฏิเสธอารมณ์ ฉันจะไม่เศร้า ฉันจะไม่โกรธ หรือไปข่มมันไว้อย่างเงี้ย วันหนึ่งมันก็ระเบิดออกมาได้ใช่ไหม ดังนั้นก็คือยอมรับมันได้เลยแบบว่า เฮ้ย เศร้าก็โอเค ฉันเศร้า ฉันก็มีวันที่ฉันอ่อนแอ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปค่ะทุกคน ข้อที่ 7 ก็คือการฝึกรักแล้วก็ให้อภัยตัวเองนะคะ หลายๆครั้งเนี่ยเราเนี่ยให้อภัยคนอื่น เพื่อนสนิทเราทำผิดเราบอกเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อน แต่พอเกิดกับตัวเองเนี่ย โอ้โห เรานี่ตอกย้ำซ้ำเติมยิ่งกว่าอะไร ดังนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าผิดพลาดไปไม่โอเคกับตัวเอง ก็ ลองให้อภัยตัวเองดูได้นะ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนนะไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ข้อที่ 8 ก็คือการทำความสะอาดห้อง ฟังแล้วแบบมันช่วยยังไง ทุกคนลองคิดดูว่าบางทีเวลาเราดาวเนี่ยเราจะอยู่เฉยๆ แต่ถ้าเราได้ลุกออกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเก็บให้มันเข้าที่เข้าทาง แล้วพอมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจะรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ มีคุณค่า ฉันได้ achieve ทำอะไรสำเร็จด้วย แล้วข้อสุดท้ายข้อที่ 9 ก็คือไปอาบน้ำหรือว่าล้างหน้าก็ได้ให้มัน fresh fresh นะคะ ให้น้ำเนี่ยปล่อยไหลผ่านร่างกาย แล้วก็อาบด้วยสติของเราเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ มันก็จะ fresh มากขึ้นนั่นเองวันก็หวังว่าคลิปวันนี้ก็จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้เทคนิคกลับไปลองทำดูเนาะอันไหน work ไม่ work ลองคอมเมนต์บอกกันได้ อยากเอาอันไหนไปทำหรือคนอื่นมีเทคนิคส่วนตัวที่อุ้ยชอบทำแล้ว work มากลองแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันกันเยอะๆเนาะแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้คลิปหน้าทำอะไรต่อไปคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย